มาวันเกิดยาย่าย้อนหลัง
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่ซัน
แล้วหนูจะถือไปหมดไหมในยไอ้ถุงนะ
เออ หมดหมดนี่รถหนูอยู่นี่เอง
อืม
ใช่ใช่ นั่นแหละแล้วก็มีงานที่เซ็นทรัลเวิลด์อยู่ดีก็แบบยาวเฮ้ยไม่เป็นไรหนักถึงยาวแล้วนี่น่าจะเป็นข้าวมื้อแรกของหนู
มันหนักหนักเลย
เออยังยังยังเพลียอยู่เลย ยังไม่ได้หยุด
เป็นไงบ้างเห็นบอกไปนี่จะได้ดูผอมลงไหม
จริงเหรอโอ้จริงๆอะผอมลงกว่านี้แล้วก็อ้วนขึ้นมาแล้วค่ะอ้วนขึ้นมาหน่อยเพราะว่าไม่ได้แบบออกกำลังกายกินข้าวกองตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืมไม่ได้หยุดเลยตั้งแต่เดือนที่แล้วหยุดแบบวันหนึ่งบ้างสองวันอะไรอย่างเงี้ย
เห็นไปเที่ยวถ้ำนาคาไปลำบากครับ
ใช่ ลำบากตอนเดินทางมากกว่าจ้าถ่ายละครเสร็จมวกเหล็กแล้วก็นั่งรถไปสิบชั่วโมง
อืม
ปีนเขาลงมาอีกสิบเอ็ดชั่วโมงกลับมากรุงเทพแล้วถ่ายละครอีกวันหนึ่ง
อืม อึดมากนะเนี่ย
ใช่
ใช่ยาด้าเป็นคนที่อึดมาก
คุณค่ะช่วงนี้เป็นไงกันบ้างคะสบายดีไหม
ที่ทานเพิ่งกลับบ้านมาแม่เสีย
เออ
ไปอยู่บ้านเกือบสองเดือน เพิ่งลงมาได้อาทิตย์กว่า
อืม ได้เลยไม่เป็นไรนะ
ๆใช่ไม่เป็นไรค่ะ
อืม เออมา
ถึงเวลาอายุเยอะแล้ว
หนักนี่หนักปะเนี่ย
เออใช่หนักหนักหนักไม่
หนักเออหนักปะเนี่ย
มันก็หนักอยู่นะเยอะ
เป็นไรจ้ะ จ้าถือได้อยู่
เอ้ย วางวางก็ได้ไม่
ถือได้ถือได้ถือกันมาตั้งนาน ใช่
เออพี่ยามเขาไปนั่งเนี่ยพี่ยามเขาบอกว่าเขานี่กันอยู่ในไม่ไม่
ไม่ได้เลยเหรอ
แต่วอลเป็นอยู่ก็ไม่ได้
เขาเขาเขานี่กันอยู่ไงเขาเลยไม่เข้าใจ
แต่พี่บีอ่ะที่ละครอ่ะเขาบอกว่าเข้ามาได้เข้ามานั่งตรงศาลาแล้วก็แบบก็เลยบอกพี่บีว่านั่งตรงศาลาได้
อืม
ไม่ถ้าเขาไม่ตรวจโควิดอะเข้าได้แต่เขา
เออ
ใช่
ตรวจโควิดไงก็เลยเขาก็เลยไม่เข้า
แต่เขาจริงจังมากเลยวันเมื่อวานจ้าตรวจแล้ววันนี้ก็ต้องตรวจอีกรอบหนึ่งแล้ว อืม ใช่ใช่ อืม
ไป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 ส่ง
แล้ว
อืมใช่
รายการ อะไรจะให้เรามาก็ไม่มี
ไม่ไม่มีแล้วยังหมดแล้ว
ไม่มีหมดแล้ว
ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนแผนรู้คิดว่าเขาจะเปลี่ยนแผนทำอีกรอบนึงเราต้องรอดูว่าเป็นยังไง
ต้องเป็นต้องดูผังใหม่
ต้องรอดู
ใช่ บ๊าย
บ๊าย
โอเคได้
บายบ๊ายบายค่ะ
บาย
คุณพี่ได้ขอเซฟพี่
ได้ได้ได้
การจาร่าน่ารักมากเป็นผู้จัดการกลุ่มแล้วจะหนาว
อ่าไม่ไม่สนโลกเลยอะ
เอ้ยไม่เอาใครเลยหนาวแน่ เป็นผู้จัดการกลุ่ม
เดี๋ยวนะออกทางนี้พอดี ไปไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กลับกันดีๆนะ ดูแลตัวเองด้วย
เธอน่ะดูแลตัวเองด้วยป่วยเก่งที่สุดแล้ว
ดีขึ้นแล้ว
ครองครองแชมป์
สามวันก็ดีขึ้นแล้วมันจะดีใช่ บ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบาย